สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาเก่าครับ ตกแลงมาก็เอา ไล่วัวเข้าคอกครับ เย็นมาไล่วัวเข้าคอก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  คอกคอกคอก ไล่วัวเข้าคอกแล้วครับ ไปไปไป คอกคอก ไปแล้วครับไล่วัวเข้าคอกไปละเฮ้ย คอกคอก ไปละสองครับ นี่ครับเหลืออีก เองครับกำลังมาอีก มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เลยวัวครับ นี่มื้อเช้าก็ออกยามมื้อแลงก็เข้าครับพี่น้อง นี่กำลังมา กำลังมาครับ ตอนแลงๆครับ แดดร่มลมตกแล้วครับ ไล่เข้าคอก คอก คอกคอกคอก ไป มีทองนะครับตัวนี้ ไป คอยไป เขาคอกอีกตัวครับ เร็วเร็วเร็ว ไป คอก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  เลี้ยงวัวครับนี่ ไปกินน้ำเร็ว กินน้ำกินน้ำก่อนครับเจ้าเขาคอก นี่ กินน้ำมาเร็ว นี่ครับ เอา ออกมายังบ้านอีห่านี่ หืม ออกมายังบ้านนี่ มาพี่ เฮ้ย ถอย ถอยมาถอยมา มันเข้าพิษมันเข้าพิษมองลูก ไฟ คอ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  มาพี่ วุ่นวายแล้วครับ ไปไปไป โว้ย พี่ใส่ วุ่นวายแล้วครับ บอกคอเขา อยู่ใส่
อย่ามาใกล้เยอะหำนี่นี่เหรอ นี่มันคือธรรมดาบ่เมาดำ เอาแส่เด้อหำหำ เจ้าเฮียคอยเมียมันมา ไปถูกรถมาบอกคำน้อย
ไป ไปเอาอีกตัวครับ นี่ครับอีกตัว ความวุ่นวาย วัวเข้าคอกครับ อีกตัวนี้เว้ย นี่เขาแบบยาวครับ เขาสุดท้ายหมู ตัวนี้ นี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมียงนี่ ไปคอก ไปแล้วครับอยู่ เลี้ยนที่ยังเงี้ยนี่ ไป ไปแล้วครับหมูไปเข้าคอกหมดละ ยานบ่ทันหมู ไปตัวเดียว ไปวาง นี่ ไปแล้วครับเขาคอกเรียบร้อยหมดทุกตัว นี่คอก
คุณไปสู่อันยานะเอาปุ่นมา
คอกมันอยู่ไสตัวนี้
จางเอาปุ่น
คือแม่ คอกมันอยู่ไส
ว่าให้เขาพ่อที่มีบา
นี่
เขาไม่ทุกเอา
นี่
ผู้นี่กระทายคลิปเนาะ ไปสุกรถมาบอกหน่อย
นี่ เขาคอกเรียบร้อย
พวกให้ไปผูกซุ้มนี่
ใส่ มันเอาบ่เอามาเข้าสมบัติตัวนี้
บอว่าให้เอาเขาเขาน้ำแม่ว่า
ใส่เมียอยู่ใส่
พูดเลย เขาทง
ไปคอก
นี่
ไปคอก
จะไปใกล้มันเนี่ยหามาเตะเนาะลูกมึงเด้อล่ะ มันมาให้เขาจะลอยมันสู้อาหารซะก่อน ไปทุกรถยามาบอกหำ
ไปแล้ว ผูกแล้วครับผูก เขาครอกเรียบร้อย เอานี่เอามาอยู่บนนี่
มันใช่เนี่ย หัวกระเดก
เดี๋ยวงัวอีนี่ตัวนี้ ตัวใหญ่นี่
มันจะฟื้นจากไฟเลย
เรียบร้อยทุกตัวแล้วครับ
น่ะเจอไงลูกจะว่าจะโตแล้วจะของ
แม่แม่เกี่ยวที่สุกมาแล้วคุณแม่ <laughs> ว้าวว้าว พูด <laughs> เขาทุกตัวแล้วครับ นี่ก็เขาเรียบร้อยสโลเล่ก็มีนะครับ อีเล่ก็มีครับพี่ โลเล่อีโลเล่ พอเบิ่งคอกวัวครับ นี่ เล่อยู่พี่ครับสโลเล่อยู่นี่ครับสโลเล่ครับ เล่สองตัวเลยครับอีเล่สองตัว นี่ลูกครับ นี่แม่ นี่แม่ครับ ลูกกับผสมแล้วได้ครับนี่ ลูกผสมแล้วครับนี่ นี่ครับ ว้ายอีเล่ ยามมื้อแลงก็เอาเข้า ยามมื้อเช้าก็เอาออกครับนี่ นี่เล่ คอกเล่ครับ เล่สองโต นี่ก็ออกล่ามมานี่นะครับ นำเดิ่นนี่ นี่ บ่มีหญ้านี่แหละครับ ก็สวนหญ้า สวนหญ้านี่ครับ สวนข้าวโพดเกี่ยวให้เพิ่นกิน ความวุ่นวายครับ ว่างั้น วัวเข้าคอก คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ สวัสดีครับ